สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่คุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงสำหรับ FC ท่านใดนะคะที่เข้ามารับฟังคลิปเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยนะคะและหากท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์เพื่อเป็นอีกหนึ่งกำลังแรงใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีธนูท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดค่ะชาวราศีธนูทุกท่านคะในช่วงเดือนตุลาคม 2568 ดวงชะตาของท่านจะเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะแล้วการเปลี่ยนแปลงของท่านในเดือนนี้จะเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางใดคลิปนี้จะบอกทุกเรื่องให้ท่านได้รับทราบล่วงหน้านั่นเองนะคะในเรื่องของการงานนะคะชาวราศีธนูอันดับแรกก็ต้องขออนุญาตเตือนท่านก่อนนะคะเพื่อที่ว่าท่านฟังแล้วท่านจะได้ไม่ประมาทนั่นเองค่ะในช่วงเดือนตุลาคมนี้ไม่ว่าท่านจะทำอะไรก็ตามอย่าใจร้อนวู่วามการตัดสินใจรวดเร็วจนเกินไปหรือว่าทำอะไรเร็วจนเกินไปจะก่อเกิดความผิดพลาดได้ง่าย ฉะนั้นท่านจะต้อง ทำให้ช้าลงละเอียดรอบคอบให้มากขึ้น คิดไตร่ตรองแล้วค่อยตัดสินใจการทำงานจะต้องตรวจเช็คหลายๆรอบแล้วค่อยส่งงานเพราะเดือนนี้นะคะงานของท่านนั้นเป็นไปในทิศทางที่ดีถ้าจะผิดพลาดก็จะเกิดจากความที่ ไม่ค่อยรอบคอบของตัวท่านฉะนั้นท่านจะต้องละเอียดรอบคอบและรัดกุม เพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่ต้องมานั่งแก้ไขงานที่ท่านนั้นทำเสร็จไปแล้วถามว่ามีปัญหาไหมมีในช่วงเดือนตุลาคมนี้แต่ว่ามันจะเป็นปัญหาที่ท่านนั้นผ่านไปได้ แก้ไขได้ไวมากนะคะเพราะอะไร เพราะเดือนนี้ท่านเป็นคนที่สมองใส ไหวพริบดี ความคิดลื่นไหลไอเดียใหม่ๆจะเกิดขึ้นค่ะถ้ามีปัญหาท่านจะแก้ไขกับปัญหาได้ไวมากและที่สำคัญนะคะท่านจะได้รับโอกาสดีๆในเรื่องของการงานเช่น ผู้หลักผู้ใหญ่จะมอบหมายงานสำคัญสำคัญให้ท่านได้รับผิดชอบ บางท่านได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะตำแหน่งหน้าที่การงานของท่านจะมีการขยับปรับเปลี่ยนได้ย้ายแผนกย้ายส่วนย้ายฝ่ายได้ทำงานที่อยากทำได้ไปอยู่บริษัทที่ท่านอยากอยู่หรือท่านใดที่กำลังพูดคุยเจรจาไกล่เกลี่ยทุกๆเรื่องจะประสบความสำเร็จนะคะเดือนตุลาคมนี้ท่านเป็นคนที่เฉลียวฉลาด รู้เท่าทันความคิดของคนอื่นมองขาดอ่านใจคนแม่นอ่านใจคนได้นะ เดือนนี้เป็นเดือนที่ คนหลอกท่านไม่ได้ ท่านจะรู้เท่าทันคนเป็นคนที่ฉลาดแต่ไม่แสดงออกสิ่งเหล่านี้ล่ะค่ะจะนำพาความสำเร็จมาให้กับท่านงานเข้ามาใหม่ท่านก็จะทำได้สำเร็จในที่สุดถ้าคาดหวังสิ่งใด แล้วทำให้เต็มที่ท่านก็จะทำสำเร็จนะคะ มีโอกาสได้ร่วมงานกับเพื่อนร่วมงานคนใหม่ หัวหน้างานคนใหม่ ท่านใดที่ตกงานรองานหรือว่าว่างงานอยู่ โอกาสสูงมากนะคะ ที่ท่านจะได้งานทำเดือนนี้เป็นเดือนที่ชาวราศีธนูค่อนข้างที่จะโดดเด่น พอสมควรค่ะได้ริเริ่มต้นลงมือทำอะไรใหม่ๆนะคะ ได้รับไอเดียใหม่ๆ จากการ ช่วยเหลือคนอื่น หรือว่าทำงานร่วมกับคนอื่น งานใหม่ๆที่เข้ามาท่านจะได้รับแรงบันดาลใจ และงานจะทำให้ท่านโด่งดังมีชื่อเสียง งานจะทำให้ท่านนั้นกลายเป็นคนที่มีเครดิตในงาน หรือสายงานที่ท่านทำคนจะไว้ใจและ เชื่อถือยกย่องท่าน คนจะให้เกียรติท่านนะคะ เดือนนี้ท่านจะทำอะไรก็ตามมักจะประสบความสำเร็จแต่งานหนักงานเหนื่อยนะ ต้องขอบอกไว้ล่วงหน้านะคะว่างานหนักงานเหนื่อย เพราะว่าหลายท่าน งานนะคะ ท่านจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งจากที่ไม่มีลูกน้องบริวาร ท่านก็จะกลายเป็นคนที่มีลูกน้องบริวาร หรือว่าต้องหยิบจับงานมากกว่าหนึ่งอย่างขึ้นไปส่งผลให้ท่านจะขลุกอยู่แต่กับการทำงานนะคะ และสิ่งเหล่านี้ล่ะ ท่านอาจจะแอบมีความรู้สึกว่ากดดันตัวเองอยู่บ้าง กลัวทำงานไม่สำเร็จ กลัวทำงานไม่ทันนะคะ รีบเร่งลนลาน ฉะนั้นท่านจะต้องทำงานให้ช้าลง ไม่มีอะไรที่ท่านทำไม่สำเร็จในช่วงเดือนตุลาคมนี้ อย่าใจร้อนวู่วามก็พอนะคะ มีข่าวดีแน่นอนค่ะ ในช่วงเดือนตุลาคมนี้ เตรียมตัวรับกับเรื่องราวดีๆได้เลยนะคะ เพราะว่าดวงชะตาของท่านนั้น คล้ายๆกับว่า จากที่เหน็ดเหนื่อยเจอทางตัน ท่านก็จะเริ่มที่จะคลี่คลายเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น เริ่มมีที่ให้เดินแก้ไขกับปัญหาได้ไวนะคะ ได้เริ่มต้น สิ่งใหม่ๆที่ท่านอยากจะทำลุยให้เต็มที่ค่ะ เป็นคนที่มีเสน่ห์ พูดจาโน้มน้าวจิตใจคนได้ดี ท่านใดที่เป็นเซลล์นายหน้าคนกลางซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยน ท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขายลุยให้เต็มที่เกิดข่าวดีแน่นอนนะคะ ต่อมาในเรื่องของการเงิน การเงินของท่านจะพลิกฟื้น กลับมาดีอีกครั้งหนึ่ง จากที่การเงินชักหน้าไม่ถึงหลังหามาไม่พอกับใช้จ่ายนะคะ คือ รายรับ น้อยกว่ารายจ่าย เดือนนี้ท่านจะหายใจหายคอ ได้โล่งขึ้นเรื่องเงินเงินทองทอง เพราะท่านมีดวงได้เงินพิเศษ มีดวงได้ เงินจากสติปัญญาของตัวเองนะคะ ได้ใช้ความสามารถพิเศษที่มีอยู่ หาเงิน และต่อมานะคะ เดือนนี้หลายท่านจะมีรายรับมากกว่า1ช่องทางนะคะ มีดวงได้เงินจากการพูดคุยผลประโยชน์ มีดวงได้เงิน จากช่องทางใหม่ๆซึ่งท่านยังไม่เคยได้มาก่อน และถ้าท่านจะขอกู้ขอยืมเงินจากใครก็จะประสบความสำเร็จอยากจะขอความช่วยเหลือจากใครได้นะคะทำได้เลยเพราะว่าเดือนตุลาคมนี้เป็นเดือนที่ท่านนั้น ค่อนข้างที่จะโดดเด่นในเรื่องของวาจานะคะพูดวาจา เป็นเงินเป็นทองทำอะไรก็ตามมักจะประสบความสำเร็จอุปสรรคจะน้อย แต่สิ่งที่ท่านจะต้องระมัดระวังก็คือว่าพูดให้ช้าลง คำพูดคำจาของท่านจะต้อง หนักแน่นนะคะคำเด็ดขาดและหนักแน่น พูดจาให้ชัดเจนเพื่อป้องกันคน เข้าใจผิดในคำพูดนั่นเองค่ะนอกนั้นนะคะบอกได้เลยว่าพูดเรื่องอะไรก็ตามมักจะประสบความสำเร็จรวมไปถึงเรื่องเงินเงินทองทองด้วยเช่นเดียวกันนะคะมีดวงได้เงินพิเศษมีดวงได้เงิน จากการค้าขาย หรือ มีโอกาสได้เงินจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงแต่ว่าได้ไม่เยอะนะแล้วเงินจากตรงนี้ไม่ได้มีกันทุกคนท่านจะต้องดูด้วยว่าที่ผ่านมาท่านนั้นมีโชคลาภด้านใดก็ให้ท่านโฟกัสด้านนั้น ถ้าท่านคาดหวังด้านการเงินนะ มีโชคลาภด้านการใช้คำพูดก็เข้าไปพูดคุยได้เลยหรืออยากจะยื่นเอกสารเพื่อขอกู้ขอยืมเงินกับสถาบันการเงินก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะเพราะว่าเดือนนี้ท่านมีดวงได้เซ็นหนังสือเอกสารสัญญาบางอย่างด้วยนะอาจจะเป็นเรื่องงานหรือไม่ก็เรื่องเงินเงินทองทองก็เป็นไปได้ค่าใช้จ่ายของท่านจะหมดเงินไปกับคนรอบข้างและเดือนนี้นะคะท่านเป็นคนที่ใช้เงินเก่ง คือใช้เงินตามใจตัวเองพอสมควรมันอาจจะตรงกับท่านหรือไม่ตรงกับท่านตรงนี้บางท่านบอกว่าเป็นคนที่ระมัดระวังการใช้จ่ายมากแต่เดือนนี้ท่านจะมีเหตุการณ์ที่ท่านต้องใช้เงินโดยความเต็มใจนะคะคือแบบ มันจะมีเรื่องบังเอิญอ้าวอยู่ๆก็เจอของถูกใจราคาถูกมากอะไรประมาณนั้นนะคะและค่าใช้จ่ายมักจะหมดไปกับการพบปะผู้คนหมดไปกับบุตรหลานบริวารคนรอบข้างนะคะเดือนนี้ก็ยังคงเป็นเดือนที่ เงินเป็นเงินหมุนนะคะการเงินเป็นเงินหมุน ท่านจะต้องระมัดระวังการใช้เงินนะคะถึงแม้ว่าการเงินของท่านจะเข้ามาดีแต่ก็มีอยู่บ้างบางช่วงบางจังหวะนั้นที่รายจ่ายของท่านค่อนข้างที่จะเยอะนะคะฉะนั้นเราจะต้องไม่ประมาทด้านการใช้จ่ายต้องวางแผนการใช้เงินให้ดีๆนะคะ โดยภาพรวมการเงินมีโชคมีลาภรวมไปถึงการงานด้วยนะการเงินนะคะมีดวงได้เงินที่ไม่คิดว่าจะได้แต่จะต้องระมัดระวังการใช้เงินนิดนึงนะคะเพราะว่าเดือนนี้รายจ่ายที่ท่านไม่ทราบล่วงหน้าก็จะมีเข้ามาด้วยเช่นเดียวกันนะคะต่อมาในเรื่องของความรักความรักในคนโสดเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะเข้ากับคนได้ง่ายคำพูดคำจาของท่านหรือแม้แต่พลังงานในตัวท่านจะดึงดูดคนให้เข้ามาหาแต่ท่านไม่ค่อยจะจริงจังหรอกเพราะว่า ชาวราศีธนูเดือนนี้ท่านค่อนข้างที่จะมีความสุขกับเรื่องราวรอบข้างแต่เหมือนกับว่าไม่เปิดใจที่จะเปิดรับเรื่องของความรักนั่นเองนะคะ สำหรับท่านใดที่มีคู่ แต่งงานแล้วชีวิตคู่ในช่วงเดือนตุลาคมนี้ ค่อนข้างมีความสุขนะไม่ค่อยมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งหรือว่างอนกันแต่ว่าค่าใช้จ่ายสูงมากฉะนั้นท่านจะต้องระมัดระวังค่าใช้จ่ายนิดนึงนะคะมาที่สุขภาพของท่านกันบ้างสุขภาพในช่วงเดือนนี้นะคะท่านเป็นคนที่ใช้ความคิดเยอะระมัดระวังอาการปวดหัวบ่อยความเครียดสะสมระวังความดันกำเริบไมเกรนกำเริบท่านใดที่เป็น โรคเหล่านี้ประจำอยู่แล้วนะคะอยู่ยาอย่าให้ขาดบ้านขาดกระเป๋าช่วงนี้ท่านใช้ความคิดเยอะคิดทั้งเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องหมุนเงินเรื่องส่วนตัวนะคะส่งผลให้บางครั้งก็แอบเครียดนอนไม่ค่อยหลับประมาณนั้นการทำบุญแนะนำให้ท่านทำบุญที่เกี่ยวกับโรงพยาบาลเช่นบริจาคอุปกรณ์ทางการแพทย์บริจาคยารักษาโรคนะคะหรือว่าบริจาคโลหิตก็ได้ค่ะขออวยพรให้ชาวราศีธนูทุกท่านเฮงๆปังๆหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะคะคลิปนี้บอกภาพรวมนะแล้วเดี๋ยวเรามาฟังกันอีกทีว่าแต่ละช่วงท่านจะได้อะไรต้องระวังอะไรอีกครั้งหนึ่งค่ะค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ